ถูกหวยนะคะ ใกล้ยังพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้หวยออกขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนเลยนะคะ
สิบหก สาธุครับพี่น้อง
ค่ะ หนึ่งไม่ได้ก็ขอให้ใกล้เคียงก็ยังดีเนาะค่ะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ได้เลยได้เลย โอเคโอเค เหนื่อยกันยังจ้า ยังไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนเนี่ย สามวันแล้วกับมหาสงกรานต์ของพวกเรานะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ได้แล้วครับผม
นะคะแล้วก็วันนี้สิ่งสำคัญทุกคนมาร่วมทำบุญแล้วก็มาร่วมชมคอนเสิร์ต วันนี้ชมฟรีด้วยใช่ไหมคะ ชมฟรีแล้วก็มีค่าเก้าอี้ที่พี่น้องสามารถที่จะร่วมทำบุญกันได้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วครับ
นะคะก็สามารถร่วมบุญกับ น้องๆแล้วก็ทางวัดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในวันนี้นะคะสำหรับผู้ใดสะดวกยืนกันยืนไปเรื่อยๆจ้า คือว่าคือสิบ่ปวดขาดอกเมื่อนี่
ยืนได้
เบิ่งซ่องแล้ว
ได้เบิดขึ้นแล้วนี่เบิ้งแล้วเออ
เนาะได้ได้ได้เบิดขึ้นได้หลายมือก็ยืนมาแล้วเด้
<laughs>
ในวันนี้ใครมีโอกาสเพิ่งได้มาเจอกันกับแอนอรดีครั้งแรกมีไหมคะ หลายแท้เลย เพิ่งเคยเจอ ปกติเจออยู่ที่ ทีวี ตู้เย็น
จะว่าต่อ
ตู้เย็นก็มี
ไม่อย่างเนาะอันนี้เนาะ
หม้อทอดไฟฟ้าก็มี ขอบคุณค่ะ นะคะเจอกันทางโซเชียล
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ใดๆก็ตามแต่วันนี้นะคะถือว่าเป็นบุญได้มีโอกาสได้เจอกับทุกๆคนแล้วก็เป็นบุญของแอนอรดีแล้วก็ทีมงานมากๆที่ได้มีโอกาสมาเวทีอันทรงเกียรติณสถานที่แห่งนี้กับนะคะวัดไร่ขิงพระอารามหลวงนี่คือแบบโอ้โหขึ้นชื่อมากๆโดยเฉพาะศิลปินในดวงใจพี่ต่ายอรไทยของแอนนี่มาทุกปีนะคะแล้วปีนี้ได้มีโอกาสมาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงนี้ฝากให้พิเศษสำหรับทุกๆกำลังใจของแอนอรดีในค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
บุญนำพา
บริมาจ้าน้องอยู่ขอนแก่น โอ๊ยสบายได้แม่ก็ถามแล้วถามอีกอยู่ผู้หนึ่งทั้งสีร้องเพลงทั้งสีมาถามว่าน้องเพชรน้องพลอยมาบ่น่ะ น้องอยู่ขอนแก่นหนูเดินสายแม่ช่วงนี้ให้หนูเฮ็ดงานหาเงินให้ลูกก่อน
อากาโนอากาโน
หูบอ ตั้งแต่มือที่อายนั้นยังเข้ามา อายหูบ่นออายจ้า พอปานฟ้าเปิดป้องส่องทางให้ ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดคลอนชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตน้อง มีอายเข้ามาประคอง สิยกให้น้อ ง อยู่บ่หัวใจของอายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ สำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นไม่อาจเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ให้สายแน่นคนจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจอยใส ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยง หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ สิยกให้เบิดชีวิตน้อง สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้หักกันแล้วก็บ่อยากจะจากไกล ลาไหล จากกัน รักแล้วรักเลยนะคะ ห่อนบอ
โบกมือสูงๆหน่อยครับผมพี่น้องชาวนครปฐมจ๋า อ๋อ
สิยกให้น้อง อยู่บ่หัวใจของอายดวงนี้ก็จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ สำใด หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นไม่อาจเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าใด ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยง หักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็น กันไหม ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ คู่คู่กันไหม ตลอด ชีวิต คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร มัวอยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทันที ถ้าเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดแค่รอยช้ำจางหายให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้ค่ะ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้ค่ะ สู้ค่ะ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  สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้สู้ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะท้อถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิมร้องกันแค่ปล่อยฉัน ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยาก ได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีได้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้ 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 โอ้ แค่นั้น ก็ดีใจ